ผีสาวคอยาวยาว โรคุโรคุบิ หรือผีสาวคอยาว เป็น youkai ชื่อดังระดับไอคอนของญี่ปุ่น ที่โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ กลางวันเป็นผู้หญิงธรรมดา แต่พอตกกลางคืนคอกลับยืดยาวออกมาเพื่อไปสูบกินพลังชีวิต แรกเริ่มเดิมที ผีสาวคอยาวนั้นจะเป็นระบบบลูทูธ คือมีแต่หัวเพียวๆ บินออกมาจากร่างแบบศีรษะมารเลย แต่ไม่ต้องกลัว ถ้าเราเจอร่างไร้หัวนอนอยู่แล้วก็ เพียงย้ายตำแหน่งร่างไปหน่อย หัวที่ออกไปหากินก็จะ landing กลับมาที่จุดเดิมไม่ได้ คือมีแต่บลูทูธแต่ลืมติด GPS ซะงั้น จนเวลาล่วงเลยมาถึงยุคเอโดะที่เป็นยุคที่ youkai บูมมาก เพราะมีการวาดภาพ youkai ออกมามากมาย โรคุโรคุบิที่วาดออกมาช่วงแรกมันจะดูยากไปหน่อย เหล่าศิลปินก็เลยวาดเส้นวิญญาณเชื่อมระหว่างหัวกับตัว และเจ้าเส้นนี้ก็ได้พัฒนาจนกลายเป็นคออย่างที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง มีเรื่องเล่าอยู่ว่า ในสมัยเอโดะมีลูกสาวของคนตีระฆังคนหนึ่ง สวยมาก ขาวมาก แต่มีคอที่ยาวกว่าคนปกติอยู่หน่อย เธอจึงถูกตั้งฉายาว่ายายผีคอยาว เธอรู้สึกอายมากจึงได้แต่หมกตัวอยู่แต่ในบ้าน แต่ด้วยความสวยของเธอทำให้มีลูกชายของพ่อค้ามาขอแต่งงานด้วย ค่ำคืนแรกของการแต่งงาน หลังจากเจ้าสาวหลับไป เจ้าบ่าวก็นั่งดูใบหน้าของเมียรักยามหลับเพลินๆ ทันใดนั้นเอง อยู่ๆคอของเมียรักก็ยาวขึ้นเรื่อยๆ 50 เซน 100 เซน 150 เซน ยาวไปจนเกือบๆ 2 เมตร หลังจากที่ได้บังเอิญสบตากัน เจ้าสาวจัดยิ้มโชว์ฟันสวยไปหนึ่งที เจ้าบ่าวก็หนีหายออกจากบ้านไปตลอดกาล ข่าวลือนี้ได้แพร่ออกไปทำให้ไม่มีใครอยากมาแต่งงานกับหญิงสาวคนนี้อีกเลย จนกระทั่งมีหมอคนหนึ่งเดินทางมาเพื่อขอแต่งงาน และขอรักษาอาการคอยาวนี้โดยไม่ทิ้งเจ้าสาวไปไหน การที่คนคนหนึ่งกลายเป็นผีสาวคอยาวได้นั้นไม่มีสาเหตุที่แน่ชัด บ้างก็ว่าโดนคำสาปหรืออาถรรพ์มา บ้างก็ว่าเป็นเอฟเฟกต์จากการผิดหวังในความรัก บ้างก็ว่าเป็นการถอดวิญญาณที่ไม่สมบูรณ์ แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด ผีสาวคอยาวก็ถือเป็นหนึ่งใน youkai ที่โด่งดังมาก ได้เดบิวต์ลงมังงะหรือเกมอยู่บ่อยๆ และมีชื่อเสียงเป็นที่จดจำไปทั่วโลก หากชอบคลิปนี้กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดี